สวัสดีครับ วันนี้บลจ. ยู บี ขออนุญาตมาแนะนำกองทุนเปิด United Global Income Strategic Bond Fund นะครับหรือว่าชื่อย่อก็คือกองทุน UGIS ซึ่งเป็นกองทุนที่ลงทุนในตราสารหนี้โลกประเภท Feeder Fund ซึ่งจะเน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมต่างประเทศที่ชื่อว่า PIMCO GIS Income Fund Class I ซึ่งกองทุนมีการลงทุนในต่างประเทศนะครับนโยบายในการป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบกองทุน UGIS นะครับเดี๋ยวเรามาดูมุมมองนะครับว่าเศรษฐกิจณปัจจุบันเนี่ยนะครับมีภาพเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ทำไมการลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยจึงน่าสนใจประเด็นแรกเลยณวันนี้นะครับอย่างตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาล่าสุดที่ประกาศออกมาในไตรมาสหนึ่งของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับจะเห็นว่า จี ดี พี growth ของสหรัฐเนี่ยเติบโตเพียงแค่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนักวิเคราะห์เนี่ยคาดการณ์กันเอาไว้ถึง หนึ่งจุดเก้า นะครับแล้วก็เปรียบเทียบกับไตรมาสที่สี่ของปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับจะเห็นว่า ตัวเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยมีสัญญาณการชะลอตัวจากเดิมที่เคยเติบโตได้ในไตรมาสสี่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ลดลงมาเหลือแค่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ตรงนี้เองเนี่ยสนับสนุนต่อการลงทุนในตราสารหนี้นะครับเนื่องจากว่าเมื่อเศรษฐกิจชะลอตัวเนี่ยอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายในระยะข้างหน้าแล้วก็จะทำให้ผู้ลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยสามารถจะได้รับผลตอบแทนส่วนเพิ่มหรือว่า capital gain เพิ่มมากขึ้นนั่นเองสำหรับในส่วนที่สองนะครับก็ต้องบอกว่าจากระดับอัตราดอกเบี้ยนโยบายณปัจจุบันของเฟดนะครับหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเราจะเห็นว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับขอบบนอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขอบล่างอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดห้า ก็จะเห็นว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวซึ่งก็ทำให้โอกาสนะครับในการที่ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยนะครับก็น่าจะใกล้ที่จะถึงจุดพีคแล้วทำให้ดาวไซด์ของการลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยก็จะลดน้อยลงสำหรับในส่วนที่สามนะครับก็คือณปัจจุบันนี้เราเห็นว่ามีปัญหานะครับในภาคของธนาคารนะครับไม่ว่าจะเป็นในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ในยุโรปนะครับทำให้ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยก็มีนโยบายนะครับที่ค่อนข้างจะเข้มงวดในการดูเรื่องของ moral hazard หรือว่า ในการที่จะป้องกันการที่จะทำให้เกิดช่องโหว่ต่างๆนะครับในภาคธนาคารแล้วก็ทำให้ตลาดเนี่ยมีความผันผวนนั่นก็จะสนับสนุนต่อการลงทุนในตราสารหนี้ในระยะถัดไปเช่นเดียวกันสำหรับในส่วนของภาพของเงินเฟ้อนะครับเราจะเห็นว่าเงินเฟ้อณปัจจุบันของทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็ในอังกฤษแล้วก็ในยุโรปเองเนี่ยเริ่มมีสัญญาณของการชะลอตัวลงมาถึงแม้ว่าณปัจจุบันยังอยู่ในระดับที่สูงแต่ว่าการชะลอตัวของเงินเฟ้อนี่เองจะส่งผลทำให้ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในปลายปีนี้หรือว่าจนถึงต้นปีหน้าก็ยิ่งสนับสนุนต่อการลงทุนในตราสารหนี้เช่นเดียวกันสำหรับในส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ อัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐ เราจะเห็นว่าแนวโน้มหรือว่าทิศทางของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างที่ได้เรียนไปในตอนต้นนะครับว่าน่าจะใกล้ถึงจุดพีคแล้ว เราเปรียบเทียบย้อนหลังนะครับในช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจในปี สองพันแปด ก็อยู่ใกล้เคียงกันนะครับกับระดับณปัจจุบันทำให้การที่ธนาคารกลางเนี่ยจะปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกเยอะๆในระยะข้างหน้าเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่ลดน้อยลง ถ้าเรามาดูในส่วนของภาวะเศรษฐกิจโดยภาพรวมนะครับเราจะเริ่มเห็นสัญญาณนะครับของเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลง เราดูได้จากสไลด์ด้านขวามือตัว PIMCO นะครับ Developed Market Financial Condition Index ก็จะเริ่มเห็นสัญญาณของการชะลอตัวของเศรษฐกิจตรงนี้เองเนี่ยนะครับทำให้โอกาสในการที่จะเกิด recession หรือว่าเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยนะครับมีโอกาสเพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่สนับสนุนต่อการลงทุนในตราสารหนี้ในระยะข้างหน้าสำหรับในส่วนของภาพรวมนะครับของอัตราผลตอบแทนของตราสารหนี้โลกนะครับเราเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าถ้าเราเปรียบเทียบเมื่อประมาณช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับข้อมูลล่าสุดก็คือสิ้นเดือนมีนาคมปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจะเห็นว่าอัตราผลตอบแทนของ Global Aggregate หรือว่าตราสารหนี้ของโลกเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับจากระดับ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อประมาณสิ้นเดือนมีนา สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา นั่นก็แสดงให้เห็นถึงความน่าสนใจนะครับของการลงทุนของตราสารหนี้ในปัจจุบันสำหรับ correlation นะครับของการลงทุนในตราสารหนี้นะครับก็ต้องบอกว่าภาพเนี่ยแตกต่างจากปีที่แล้วอย่างสิ้นเชิงนะครับในปีที่ผ่านมา สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับการลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยก็ได้รับผลกระทบนะครับเหมือนเหมือนกันกับการลงทุนในหุ้นนะครับอาจจะมีการย่อตัวลงมานะครับแต่ว่าในปีนี้เองเนี่ยเราเริ่มเห็นสัญญาณว่า correlation ของการลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยเริ่มติดลบนะครับนั่นก็แปลว่าเวลาที่ตลาดหุ้นนะครับย่อตัวลงมาเนี่ยตลาดตราสารหนี้เนี่ยก็จะแปรผันตรงกันข้ามกันนะครับนั่นก็จะสนับสนุนต่อการลงทุนในตราสารหนี้โดยเช่นเดียวกันสำหรับในส่วนถัดไปนะครับเรามาลองดูรายละเอียดของการลงทุนในกองทุน UGIS กันสักนิดหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่ากองทุน UGIS มีการลงทุนที่ค่อนข้างที่จะกระจายตัวเน้นรายได้ที่สม่ำเสมอที่มาจากหลายๆ source of income โดยมีทั้งการลงทุนทั้งในพันธบัตรรัฐบาล หรือว่าที่อีกส่วนหนึ่งก็คือสินทรัพย์ประเภท Mortgage Backed Security หรือว่าที่เราเรียกว่าตราสารหนี้ที่มีอสังหาริมทรัพย์มาใช้ในการค้ำประกัน โดยที่ทางผู้จัดการกองทุนของ PIMCO เนี่ยนะครับได้มีการคัดสรรตราสารหนี้เนี่ยที่มีคุณภาพจากหลายๆส่วน อันนี้ก็จะช่วยในการเรื่องของการกระจายความเสี่ยงนะเราก็ช่วยในเรื่องของการเพิ่มผลตอบแทนนะครับที่มีความเสี่ยงที่เหมาะสมในการลงทุนแล้วก็น่าสนใจ ทางกองทุนของ PIMCO นะครับก็จะมีการ บริหารในลักษณะของ Active Manage ซึ่งเราจะเห็นได้จากชาร์ตที่โชว์ให้ดูนะครับว่ามีการปรับ allocation ในแต่ละสินทรัพย์เนี่ยมีการปรับอย่างสม่ำเสมอมาโดยตลอด อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความที่ผู้จัดการกองทุนเนี่ยจะไม่ได้ถือพอร์ตในลักษณะ buy and hold อย่างเดียว แต่ก็จะมีการปรับ allocation อยู่อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สอดคล้องกับสภาวะตลาดณปัจจุบัน แล้วก็ในส่วนของ yield to maturity ของกอง สำหรับอัตราผลตอบแทนจนถึงวันครบกำหนดของพอร์ตการลงทุนอยู่ที่ หกจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ข้อมูลนะวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสาม แล้วก็อายุครบกำหนดเฉลี่ยของพอร์ตการลงทุนอยู่ที่ สามจุดศูนย์แปด ปี แล้วก็นอกจากนี้นะครับทางผู้จัดการกองทุนเนี่ยได้มีการปรับ duration ของพอร์ตการลงทุนเนี่ยนะครับให้สอดคล้องกับสภาวะอัตราดอกเบี้ยนโยบายณปัจจุบันก็สามารถที่จะทำได้ค่อนข้างดีนะครับเราเห็นได้จากเมื่อเวลาที่มีการปรับอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็ทางผู้จัดการกองทุนเนี่ยก็มีการค่อยๆทยอยนะครับปรับเพิ่ม duration ของพอร์ตการลงทุนเนี่ยให้สอดคล้องกับสภาวะตลาด นอกจากนี้นะครับกองทุน UGIS เนี่ยเราจะเห็นได้จากแหล่งรายได้ของพอร์ตการลงทุนเนี่ยมาจากหลายๆส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าเราดูด้านขวามือจะเห็นว่าอัตราผลตอบแทนนะครับที่กองทุนได้รับเนี่ยนะครับหรือว่า yield to maturity เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับในส่วนของการลงทุนในตราสารหนี้นะครับในกลุ่ม investment grade ซึ่งก็ต้องบอกว่าได้รับผลตอบแทนที่ใกล้เคียงกันอยู่ที่ระดับประมาณ ห้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเรามาดูในมุมของ duration เนี่ยจะเห็นว่ากองทุนเนี่ยมี duration ที่ค่อนข้างที่จะต่ำกว่าอยู่ประมาณ สาม ปีนิดๆเท่านั้นเองสำหรับในช่วง วิกฤตนะครับที่ผ่านๆมานะไม่ว่าจะเป็นช่วง taper tantrum energy sell off รวมถึงโควิดว่าหลังจากที่เกิดดาวดาวหนักๆกองทุนเนี่ยถัดมา หก เดือนและ สิบสอง เดือนเนี่ยส่วนใหญ่จะสร้างผลตอบแทนได้ค่อนข้างดีสำหรับในส่วนของการลงทุนนะครับในตราสารหนี้กลุ่ม Mortgage Backed Security นะครับหรือว่า เอ็ม บี เอส ก็ต้องบอกว่ามีความน่าสนใจมากขึ้นหลังจากที่ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยได้มีการลดนะครับสัดส่วนการถือครองนะครับในส่วนของตราสารหนี้ เอ็ม บี เอส ลงทำให้ตัว yield นะครับหรือว่า spread ของตราสารหนี้ในกลุ่มนี้เนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น จึงทำให้ระดับราคาณปัจจุบันของ Mortgage Backed Security เนี่ยมีระดับราคาที่ถูก แล้วก็น่าสนใจในการกลับเข้าไปลงทุน แล้วก็ในส่วนถัดไปถ้าเราดูเปรียบเทียบผลตอบแทนนะครับหรือว่า performance ของกองทุนกับการลงทุนในตราสารหนี้ประเภทอื่นๆนะจะเห็นว่าในรอบ สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่จะสามารถทำผลการดำเนินงานเนี่ยได้ดีกว่าสินทรัพย์ตราสารหนี้ประเภทอื่นนะครับอยู่ในอันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่สามประมาณ เจ็ด ปีในรอบ สิบเอ็ด ปี อันนี้ก็สะท้อนถึงการดำเนินงานที่ดีนะครับของผู้จัดการกองทุนนั่นเองสำหรับในส่วนถัดไปอัตราผลตอบแทนนะครับของกองทุนไทยนะครับในรอบ หก เดือนที่ผ่านมาเราเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวของการลงทุนในตราสารหนี้โดยผลตอบแทน หก เดือนข้อมูลจนถึงณสิ้นเดือนมีนาคมปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ในปีนี้มีผลตอบแทนถึง สามจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของกองทุน Master Fund อัตราผลตอบแทนนะครับของกองทุนหลัก PIMCO จี เอส Income Fund จะเห็นว่าตั้งแต่จัดตั้งกองทุนนะครับ กองทุนเนี่ยมีผลตอบแทนต่อปีเนี่ยเฉลี่ยแล้วตกประมาณ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว สำหรับในมุมของความเสี่ยงนะครับ ในส่วนของ Credit Risk ก็ต้องบอกว่ากองทุนของ PIMCO เนี่ยมีการคัดเลือกผู้ออกตราสารเนี่ยอย่างรัดกุมนะครับ แล้วก็ average credit rating ณ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ระดับ A บวกนะครับ นั่นก็สะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพของตราสารหนี้ที่ทาง PIMCO ไปลงทุนเนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ส่วนสุดท้าย prepayment risk นะครับ แล้วก็ refinancing risk เนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นความเสี่ยงที่เกิดจากผู้กู้เนี่ยนะครับมาชำระคืนนะครับเงินกู้ก่อนครบกำหนด ตรงนี้เนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะลดน้อยลง เนื่องจากว่าในการลงทุนณปัจจุบันเนี่ยสภาวะอัตราดอกเบี้ยนโยบายยังอยู่ในช่วงของขาขึ้น หรือว่าทรงตัวทำให้ความเสี่ยงในเรื่องของ prepayment risk แล้วก็ refinancing risk ในส่วนของการลงทุนใน เอ็ม บี เอส เนี่ยมีระดับที่ค่อนข้างต่ำ ทำไมกองทุน UGIS นะครับถึงน่าสนใจลงทุนณเวลานี้นะครับ ถ้าเราไปดูในภาพของเงินเฟ้อณปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่าเริ่มเห็นสัญญาณการชะลอตัว หลังจากที่ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยนะครับได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอย่างต่อเนื่องในปีที่ผ่านมา การขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเยอะๆเนี่ยนะครับก็ส่งผลทำให้เศรษฐกิจเนี่ยครับเริ่มที่จะมีสัญญาณการชะลอตัวหรือว่าโอกาสในการเกิด recession ซึ่งในระยะข้างหน้าเนี่ยนะครับธนาคารกลางเนี่ยสหรัฐก็อาจจะมีโอกาสในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ซึ่งก็จะส่งผลดีต่อการลงทุนในตราสารหนี้นะครับ โดยที่เราเห็นได้จากยิวของพอร์ตการลงทุนณปัจจุบันเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงนะครับ หกจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับที่น่าสนใจแล้วก็ valuation เนี่ยอยู่ในระดับที่ถูก แล้วก็นอกจากนี้นะครับการลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยยังช่วยในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงนะครับทำให้พอร์ตการลงทุนเนี่ยมีคุณภาพที่เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันสำหรับในส่วนของสาระสำคัญของกองทุน กองทุนเป็นการลงทุนในตราสารหนี้โลกนะครับแล้วก็เป็นประเภท Feeder Fund และมีความเสี่ยงในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน ซึ่งปัจจุบันกองทุนมีนโยบายในการป้องกันความเสี่ยง ในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบ ระดับความเสี่ยง risk level ของกองทุนอยู่ระดับ ห้า ไม่มีขั้นต่ำนะครับที่กำหนดในเรื่องของการลงทุน แล้วก็สามารถซื้อขายได้ทุกวันทำการสำหรับนักลงทุนที่สนใจลงทุนนะครับสามารถที่จะเปิดบัญชีนะครับแล้วก็ลงทุนในกองทุน UGIS และกองทุนอื่นๆของบลจ. ยู โอ บี ผ่าน Next Invest บนแอปพลิเคชันกรุงไทย Next ได้นะครับ วันนี้บลจ. ยู โอ บี ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ